ผัวไม่มีไม่เป็นไรแต่น้ำปลาร้ารัญจวนเนี่ยขาดไม่ได้
เลิศพี่แป๋วเลิศเลิศพี่แป๋วเลิศ
นี่แหละยำขนมจีนนั่นแหละมั่วๆตามสไตล์เรา
ยำหมด
มั่วๆตามสไตล์เรานะคะ
โห นี่แหละมันต้องอย่างนี้พี่ไก่ เคนโล เจ๊ไม่เอาถั่ว
เอาได้
เอาได้ใช่ไหม
ถั่วดิบกินได้
ใส่ไปแล้ว ค่ะได้ทุกอย่าง
ไม่เจ๊
พี่บอกน้ำลายไหล
ไม่มีแย่จะไม่แปลง
น้ำลายไหล
นั่นแหละ
ข้าวโพดไหมคะ
นิดนึง อืม
ขออนุญาตนะคะ
อืม อืม เนี่ยค่ะ อืม
ได้สองจาน
อืม
ไม่จบ
มันหมดไปแล้ว
ใช่
ยำใหม่ เธอแล้วดูยำใหม่
จะได้ไม่ต้องเหลือไง
อืม
ข้าวคั่วรัญจวน
หมายถึงคนไม่ได้
วันนั้นพี่แป๋วบอกว่าอะไรปะดีมพี่แป๋วบอกว่าผัวไม่มีไม่เป็นไรแต่น้ำปลาร้ารัญจวนเนี่ยขาดไม่ได้
ว่า เลิศพี่แป๋วเลิศ อืม
อันนี้ของพี่
เป็นยังไง ไม่ต้องพูดเลย
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
โอเค